แชร์ทริค ช้อป Lazada ส่วนลดไม่อั้นเหมาะกับสายช็อปมาก คลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีช้อป Lazada แบบโปร เก็บคูปองไม่อั้น ไปชมกันเลย ต้องบอกก่อนนะ Lazada มีแคมเปญ Lazada Bonus นั่นก็คือโบนัสหลายต่อจากคูปองอย่างเช่นลด 30 บาทเมื่อช็อปครบ 300 ลด 200 เมื่อซื้อสินค้าครบ 2,000 บาทนะครับ ใช้ร่วมกับหลากหลายร้านค้าที่ร่วมรายการ โบนัสจะถูกตัดอัตโนมัติเมื่อคิดเงิน วิธีเก็บก็ง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม เข้าแอป Lazada มาก่อนเลย หาไอคอน Lazada Bonus หรือ search พิมพ์หาไปเลยก็ได้ Lazada Bonus แล้วก็เก็บคูปองกันได้เลย สามารถเช็คโบนัสที่เราไปเก็บได้เนี่ยที่หน้า My Account นะครับ หากเราจะซื้อสินค้าที่สามารถใช้โบนัสได้ก็สังเกตว่าจะมีไอคอน Lazada Bonus แบบนี้ โดยทางระบบจะคำนวณและหักส่วนลดอัตโนมัติ เก็บเยอะก็ลดเยอะนะครับ เก็บได้ทุกวันตั้งแต่ 20 ถึง 29 มีนาคมนี้เลย และวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 เมษายน รีบไปเลือกช็อปลงรถเข็นรอกันก่อนเลย สามารถโหลดแอป Lazada ได้ทั้ง Android และ iOS หรือถ้าใครจะช็อปผ่านหน้าคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็ให้เข้าไปเว็บไซต์ Lazada ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว